มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วราย เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่บรรดานักหาเลขต่างเดินทางไปกราบไหว้ขอพรแล้วก็ขอเลขที่วัดสว่างอารมณ์แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี บรรยากาศภายในวัดนะคะ มีสาธุชนแล้วก็นักหาเลขต่างพากันทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดกันอย่างเนืองแน่นเลยค่ะ นอกจากมีผู้คนเข้ามาสะเดาะเคราะห์แล้วนะคะ บรรดานักหาเลขจะเข้ามารุมล้อม ต่างจนแน่นไปหมดเลยค่ะ โดยเฉพาะที่หุ่นปั้นตาทองงิ้วรายนะคะ ที่มีอ่างน้ำมนต์หยดเทียน ผู้คนต่างรุมล้อมเพื่อเก็บภาพจากมือถือ ถ่ายที่อ่างน้ำมนต์เพื่อนำไปซื้อเลขกันค่ะ จากการสอบถามนางสาวนัน อายุ ห้าสิบห้า ปีเจ้าของธุรกิจร้านดอกไม้บายสีนะคะ เป็นหนึ่งในผู้ที่ทำเอาหยดเทียนในอ่างไปซื้อเลขและถูกค่ะ เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้มาทำบุญแล้วก็ขอพรกับตาทองงิ้วรายถูกรางวัล เพราะว่าอึดอัดใจในเรื่องของหนี้สินที่หมุนไม่ทัน บอกว่าหากถูกรางวัลได้เงินมาหมุนเวียนนะคะ จะนำพานบายสีมาให้ค่ะ จากนั้นก็เพ่งมองไปที่อ่างน้ำมนต์เห็นเป็นเลขเจ็ดหนึ่งสอง ก็เลยนำไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ ปรากฏว่าเมื่อผลรางวัลออกนะคะ ถูกสามตัวหน้าคือเจ็ดหนึ่งสอง สิบห้าใบ เลขหน้ารับเงินมา หกหมื่น บาทค่ะ จึงรีบมาแก้บนเนื่องจากเมื่อคืนฝันว่าตาทองได้มาเข้าฝันคล้ายกับมาทวงสัญญาค่ะ ทั้งนี้หลังจากที่บนบานศาลกล่าวเรียบร้อยนะคะ ได้ถ่ายภาพในอ่างน้ำมนต์ที่มีหยดน้ำตาเทียน แล้วก็ไปแจกจ่ายให้กับญาติช่วยมาดูค่ะ สำหรับครั้งนี้นะคะ เห็นเป็นเลขห้าหกเก้าแล้วก็สามเจ็ด และยังได้เขย่าตะข้อง ล้วงไข่ที่วางอยู่ด้านหน้าตาทองงิ้วรายสามลูกนะคะ ได้หมายเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ด เผื่อว่าใครจะเอาไปเป็นตัวเลือกในการซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ห่วงห้ามค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ส่วนของแผงลอตเตอรี่ที่ตั้งเรียงรายในวัดนั้นได้ติดหมายเลขของหยดน้ำตาเทียน ของตาทองงิ้วรายนะคะ เป็นหมายเลขห้าหกเก้าแล้วก็สามเจ็ดเช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ใครที่ชอบเลขหยดน้ำตาเทียนของตาทองงิ้วราย สามารถนำไปซื้อลอตเตอรี่ตามกันได้เลยนะคะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ